สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มิตรรักของ Kru Jai ทุกทุกคนจ้ะมื้อนี้กินกาแฟดำกับอัน กับมะนาวค่ะเพื่อนๆจ้า บีบมะนาวใส่ มื้อนี้บ่ใส่นมจ้ะ เพราะว่ามื้อนี้มีอันมีเค้ก เค้กช็อกโกแลต วานแม่เฮ็ดเค้กจ้ะ แม่ทำเค้กแม่ย่าทำเค้ก กินเค้กช็อกโกแลตก็คิดฮอดลูก น้องจ๋ามัก จ้าพี่น้องจ๋า มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องอั่น Kru Jai มีเงินเดือนเท่าใดตอนเป็นครูนะจ้ะ เป็นหยังคือลาออก เป็นหยังคือกล้าลาออกจ้ะ อัน อันดับแรกเลยก็คือหนึ่งสุขภาพนะจ๊ะ Kru Jai มีโรคประจำตัวแล้วก็ ไปโรงเรียน ไปโรงเรียนก็เสี่ยงโควิดนะจ๊ะเพราะว่าเด็กน้อยหลาย อัน ก็คือ ก็ก็ดูแล้วล่ะจ้ะก็ก็คิดแล้วเพราะว่า คันเด็กน้อยมาโรงเรียน เด็กน้อยมาโรงเรียนผู้ใดเป็นหยุด ผู้ใดบ่เป็นมาจั่งซี้นะแต่ว่าครูก็คือ ไปตลอดจั่งซี้นะจ้ะ ก็คือ ก็ก็เว้าง่ายง่ายว่าก็คือเสี่ยงเสี่ยงพู้นล่ะ ก็สิบ่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์พู้นบ่นะจ้ะ แล้วก็ รอบรอบตัว คนที่อยู่รอบรอบตัวเรารอบรอบตัวเราที่เพื่อนที่รู้จักครูเพื่อนครูคือกันอิหยังจั่งซี้นะ ก็คือเพิ่นเกษียณ เพิ่นเกษียณหกสิบเพิ่นเกษียณหกสิบ ออกมาบ่กี่มื้อก็มาป่วยมามาเสียชีวิตจั่งซี้นะ อ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งเหตุผลอีกอย่างหนึ่งก็คือลูก Kru Jai จบแล้วเรียนจบทุกคนแล้วนะจ๊ะมีลูกสองคน ก็คือลูกก็จบแล้วทำงานแล้วเอาตัวรอดแล้วจั่งซี้นะ ก็คือก็อยากพักผ่อนด้วยด้วยด้วยเรามีโรคประจำตัวนำ แล้วก็ไปโรงเรียนถามว่าเครียดบ่เครียดนะจ๊ะมันมันมันบ่คือสมัยแต่ก่อนเนาะ มันเป็น เอิ้นอิหยังกะเขาเอิ้นท็อกซินแหมเป็นอั่น เป็นเป็นเป็นสารพิษทางอารมณ์เนาะ เพราะว่าเราไปโรงเรียนเราอยู่กับบ่ได้อยู่แต่กับเด็กน้อยแหมจ้ะ เราบ่ได้อยู่แต่กับเด็กน้อยจ้ะเราบ่ได้สอนแค่หนังสือเราอยู่กับผู้ปกครองจ้ะเราอยู่กับผู้ปกครองเด็กน้อยผู้หนึ่งก็มีจักผู้ปกครองจักว่าจักคนน่ะจ้ะ มันมันมันเป็น toxin ทางอารมณ์มันเป็นจั่งใดล่ะผู้นั้นจะเอาจั่งซี้ผู้นี้จะเอาแบบนี้อิหยังซี้นะมันมัน แล้ว Kru Jai ก็เลยแบบบ่ชอบจ้ะบ่ชอบ แล้วก็เหตุผลหลักก็คือ ก็คือลูกจบแล้วนั่นแหละจ้ะลูกจบแล้วก็ อยาก อั่น อยู่กับเจ้าของจ้ะเพราะว่า Kru Jai จะเป็นคนที่บ่ค่อยบ่ค่อยชอบวุ่นวายกับผู้ใดเท่าใด อยากอยู่กับเจ้าของอยาก ก็คือเฮ็ดหยังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กไปจั่งซี้พอ พอได้อยู่ได้กินจั่งซี้นะจ้ะ ก็คือบ่บ่บ่ได้ดิ้นรนอิหยังมากมาย ก็ถ้าถ้า ถ้าพี่น้องหรือเพื่อนเพื่อนที่ที่รู้จัก Kru Jai มาก็คือจะรู้ว่า Kru Jai เฮ็ดงานมาตลอดก็บ่ขี้คร้านนะจ้ะ แล้วก็เฮ็ดไปก็ เฮ็ดไปก็ ก็แค่นั้นน่ะจ้ะก็หลายคนก็ บ่แม่นว่าหลายคน <laughs> ก็มีบางคนน่ะจ้ะ มายืมเงินแล้วก็บ่คืน Kru Jai นะจ้ะหลายอยู่นะจ้ะเป็นเป็นเป็นหลายแสนเลยแหละนะคะโกง Kru Jai ไปหน้าด้านด้านเลยว่าสิให้ก็บ่ให้นะจ้ะ อันนี้ก็คือเป็นบทเรียนนะจ้ะว่า เราหามาก แต่เราบ่รู้จักวางแผนนะจ้ะเราหาได้แต่ว่าเราบ่รู้จักวางแผน บ่รู้จักวางแผนว่า ว่าเราสิใช้จั่งใดจั่งใดน่ะจ้ะ อ่าปล่อยปล่อยเงินกู้เราก็คิดแต่ว่า เราจะได้จ้ะเราบ่ได้คิดว่ามองว่าเราสิเสียเราบ่ได้คิดว่าเขาจะโกงเราน่ะจ้ะ ก็คือก่อนก่อนที่จะให้ก็ก็ดูแล้วแหละจ้ะว่าบ่น่าจะโกงอิหยังซี้นะแต่สุดท้ายมันก็เนาะเงินเงินทองบ่เข้าไผออกไผ ก็คือ Kru Jai ก็วางแผนคิดว่าถ้าเราออก เงินบำบำเหน็จเนาะบำเหน็จบำนาญ เราพอที่จะใช้จ่ายค่าบิลค่าหยังอยู่เมืองไทยมันก็โอเคจั่งซี้นะ เราก็บ่ต้องไปทนกับ อั่น ทนกับ อั่น สารพิษทางอารมณ์อิหยังซี้นะเพราะว่า มันเห็นธรรมชาติของการเฮ็ดงานมันก็ธรรมดาก็เข้าใจอยู่จ้ะ อั่น จะเฮ็ดงานก็ ก็หลายอยู่นะจ้ะเงินเดือนก็หลายอยู่เพราะว่า Kru Jai ก็เฮ็ดงานมาโดนแล้ว ก็ห้าหมื่นกว่าน่ะจ้ะ ถามว่าพอจ่ายบ่บ่พอจ้ะ ห้าหมื่นแต่ตัวเลขจ้ะ <coughs> แล้วอีกอย่างหนึ่งอยู่บ้านเราก็คือเราเราจ่ายทุกอย่างน่ะจ้ะ <coughs> จ่ายทุกอย่างก็คืออยู่อยู่ ก็คือศูนย์รวมจักรวาลอยู่ที่เราน่ะจ้ะ อิหยังก็เรา อิหยังก็เราจั่งซี้นะ ก็เลย <coughs> ลูกเพิ่นใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วก็บ่พ้นเราดอกจ้ะ คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็จะรู้เนาะ อือ ตัดสินใจออกแล้ว ตอนแรกก็คิดว่า วีซามันจะเฮ็ดงานได้ จริงๆแล้วมันบ่แม่นเด้อจ้ะพี่น้อง Kru Jai อ่านมา <coughs> พอเราส่งวีซา <coughs> วีซาอีกตัวหนึ่งเขาบอกว่า Bridging A มันจะ active พอ active แล้วก็เฮ็ดงานได้ จริงๆแล้วบ่แม่นจ้ะ เพราะว่า Kru Jai มาวีซาคู่หมั้น วีซาตัวนี้มีอายุเป็นปีน่ะจ้ะ วีซาจะบ่ออกทับกันจ้ะ ก็ต้องรอตัวหนึ่งหมดก่อน อีกตัวหนึ่งจั่งสิออก ดังนั้น Kru Jai ก็ต้องถือวีซาคู่หมั้นไว้ จนกว่าวีซาคู่หมั้นสิหมดอายุ Bridging A ถึงจะ active คำว่า Bridging A active นี่ก็คือ Bridging A active Kru Jai จั่งสิได้เฮ็ดงานได้ นับเมื่อคืน อีกสิบสองเดือนจ้ะ อีกปีหนึ่ง ก็ ก็โอเคอยู่จ้ะ ก็คือ ก็ อีกปีหนึ่งสิเฮ็ดงานได้ <coughs> งานก็คือ งานอยู่นี่มีหลายจ้ะ ถ้าเราบ่เลือกนะ งานงานหลาย แต่ว่างาน งานทุกงานต้องมีใบอบรม มีใบ certificate นะคะ ก็มัน งานมัน มันบ่ได้ลำบาก มันบ่ได้ยากอิหยัง อย่างงานทำความสะอาดเพิ่นก็มีอุปกรณ์ มีเครื่องมือ อ่า <coughs> งานนั่นเป็นหยังว่าคนไทยมาจั่ง จั่งมาเฮ็ดงานนวดจ้ะ นวด นวดนี่เป็น มันจะเป็นคอร์สระยะสั้นนะจ้ะ ที่ว่าไปฝึกแล้วก็ได้ใบแล้วก็ไปเฮ็ดงานได้จั่งซี้นะ แล้วก็เป็น เป็นอาชีพที่เงิน เฮ็ดเงินได้ดีนะจ้ะ ก็ยังบ่รู้ว่า Kru Jai จะเฮ็ดหยังนะจ้ะ จ้า พี่น้องจ๋า มื้อนี้ Kru Jai ขอฝากคลิปอันเว้าพูดคุยนะจ้ะว่าเป็นเงินเดือนตั้งห้าหมื่นกว่าเป็นหยังคือจั่งกล้าลาออกจ้ะก็บ่แม่นว่ามีเหตุผลเดียวนะจ้ะก็มาฟังเหตุผลต่อๆไปในในมื้อต่อๆไปจ้ะมันสิยาวเกินไปนะจ้ะมื้อนี้ก็รู้เหตุผลว่าลูกจบแล้วนะจ้ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวเรามาพ้อกันอีกคลิปหน้าจ้าเพื่อนๆขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญในชีวิตหน้าที่การงาน แล้วก็ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่มาให้กำลังใจ Kru Jai นะจ๊ะพ้อกันอีกคลิปหน้าจ้าเพื่อนๆ Kru Jai ก็จะมาบอกเหตุผลอีกว่า มันมีเหตุผลอีหยังเยอะแยะมากมายจ้ะที่ลาออกนอกจากลูกจบแล้วจ้าเพื่อนๆจ้าบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าจ้า